ไลค์ขึ้นยัง ทำไมไลค์มันไม่ขึ้นวะเราวะ เนี่ยไลค์ก็มาละแป๊บนึงนะ อึ๊บ
คือตัวปั๊บมันอยู่กับกูไอ้เหี้ย
ทำไมไลค์มันโหลดอะครับ
<laughs> เดี๋ยวไปช่วยแป๊บหนึ่ง
โอ้โหมันกันอะไรอ่ะเกาะไอ้เหี้ยโล่
เอาพิษไปแดกไอ้เหี้ย แต่ต่อให้ยิงเลือดไปลดแต่พิษก็กัดชีวิตจริงอยู่ดิ
แป๊บนึงนะ คือนี่คือไลค์ขึ้นแล้วแต่
ครับไป
มึงเป็น
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหวดิพี่กำลังมันเลย หนุกหนุกเลยพี่ เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน มันค้างไลฟ์อะไรวะของ OBS เป็นอะไรวะเนี่ยไม่ใช่ OBS ดิ Streamlabs เพิ่งใช้พี่ มือใหม่ OBS มันใช้แล้วมันค้างอ่ะ ช่างมันแล้วกันมา ไอ้จบ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้อะไรอีกวะเนี่ยบัฟเต็มเลย ถ้าบัฟได้โบนหวาดแดงเหมือนพี่กินก็คงดี
หวาดแดง
กูปูฟิลให้ตัวเองเลยละ เอามากูกลายเป็นแท้งไปละไอ้เหี้ย
มาดี มันหลุดบ่อยจังเลยมึงเป็นอะไรเนี่ยหืมึงเป็นอะไร
เยี่ยมแล้วมัน ยังไง กูยืนตีให้
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
เฮ้ยตัวปลาระเบิดไอ้เหี้ยตัวปลาระเบิดไอ้สัส
โอ้ยตัวอะไรอ่ะน่าจะตาย ก็ว่าอยู่โดนเหี้ยหรอวะ
ระบายอารมณ์กับ
ตัวนี้แทงไม่ได้เลือดกูลดเร็วไป
มอนในแมปนี่ละมะ ต้องไปกี่รอบเนี่ย
อืมกูปู
ใช้อันเอิร์ธมานี่ดีกว่าไหมเนี่ย
กูปูฟิลเลยดูดเลือดไอ้เหี้ย
สวัสดีมาปั้น
ทำดีมากทำดีมาก
<laughs> ทำไมนักธนูมันเป็นแทงไปแล้วอ่ะ
ทำดีมาก
<laughs>
ไอ้คิด ไม่ได้ดังใจแล้ววะไลฟ์ไปเนี่ย แม่งเอ้ยหลุดได้หลุดดี
เฮ้ยเลาะซ้าย พร้อมอย่างน้องพร้อมโดนวิ่งชาร์จอย่างน้อง
โอ้โห ไม่ให้กูตีอีกรอบ
<laughs>
โอ้ยโดนสตัน
กูรู้ชะตากรรมตั้งแต่แม่งจุด checkpoint ใหม่ให้กูอะ
เด้อ รับเพื่อนเลย
มาดีชกหลังไปดีหนึ่งที โอ้โหหมดอารมณ์เลย
ต้องใส่สายฟ้าไว้อะ
กันน้ำแข็งด้วย
กันน้ำแข็งกันไฟ
โอ้ยมันบัฟให้กันด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันเล่นพิษไง
โอ้โหกูตาย
<laughs> วิ่งใส่ได้เล ย
โอ้ย
เลือดกูไม่เต็มเหี้ย
เฮ้ยแม่งแคมป์ไอ้เหี้ยแม่ง
<laughs>
เอะ
โคตรเหี้ย เลยมึน ชุบเลยมึน
เอ้ยระเบิด
ชุบเลยมึน ชุบเลยมึน
เฮ้ยสวย
เกมฟรีสไตล์
ชุบเลยมึน
เกมมันกึ่งฟรีสไตล์ปะ ตอบเขาที่พี่ไม่รู้อะ
ไอ้นาย
ในเม้นต์อะ
มึงอย่าเพิ่งตายนะ
เออ
กูวิ่งวิ่งให้ได้นานที่สุดอะกูขอปรับเป็นไอ้เหี้ย
มาตอบเม้นต์ดิปั้น
skill ตีบอสก่อน
มันไปหามึงมันไปหามึงมันไปหามึง
ฮ่าโอเค
ปั้นเกมนี้มัน
โอ้โห
ฟรีสไตล์หรือมัน fix วะ
ไอ้เหี้ยกูตายแล้วกูปรับ
เฮียตายไปตาย
ไม่รู้
ไม่ได้
ได้ยินปะเนี่ย
ไอ้นายไปตายไป อะไรพี่
อ่าได้อ่า
คนในเม้นต์ถามว่าเกมนี้มันฟรีสไตล์หรือมัน fix
แล้วแต่อะถ้าอยากเล่นบิวตามคลิปที่ตัวเองชอบมันก็จะกลายเป็นฟิก
skill
ถ้าอยากเล่นโง่ๆไปเลยไม่คิดอะไรมากก็กลายเป็นฟรีสไตล์
ถ้ากูชุบแล้วปัน
มันเออเออฮะ
<laughs> เมื่อกี้มันระเบิดคู่เมื่อกี้มันระเบิดคู่
มันเป็นแบบไหน มันเป็นแบบไหนก็ได้อะแล้วแต่ที่เราอยากเป็น
กูก็โดน
เอาเบียดเหรอ
ประมาณนั้นครับตามน้องปั้นบอกเลยครับ กูจะไม่ทนแล้ว
แต่จริงๆมันก็แล้วแต่นะเพราะว่าบางคนมันเล่นแบบไอเนี่ยนายมันเล่น ranger สายธนูนะแต่ว่ามันหยิบกระทาเวท
กูตายก็ได้วะเดี๋ยวมึงจะได้รีด้วยอ่ะ
ถ้าหาคือชีพที่ checkpoint
เป็นรีไป
หลบครับ
เอาสกิลตีบอสมา
ไอ้เหี้ยกูปรับ skill ตีบอสแบบแต่ตีบอสไม่เข้า
โอ้โอ้โอ้แรง
ฮ่า ทำไมกูไม่กดหน้าตอนนั้น เอ้ยคิดไงดี
ต้องมานั่งตีใหม่เลยนะ
เดี๋ยวกูได้บนวอร์ด
พี่ใกล้ถึง พี่ใกล้ถึง แล้วใช่ปะ
ถึงอะไรพี่
พี่ถึงบอสแล้วใช่ปะพี่ลงมา3ชั้นละ นี่ไง checkpoint แล้ว ข้างล่างนั้นมันคืออะไรกันครับ
กูมีปะวะ
อีว
กูไม่ได้ใส่หินเสริมเลยนี่หว่าเฮียกูลืมเลย
นี่ไงลานมาลองแล้วน้องพี่ถึงลานมาลองแล้ว
Doing?
ผ้าพันคอทอง ผ้าพันคอคืออันไหนอะ
ไอ้บ้านสู้ๆนะกูแพ้ทาง
ผ้าพันคอหรือเบลเนี่ย
มาก
เยี่ยมเลย
อ๋อเบลไอ้เหี้ย
กูมี skill สายฟ้าแค่สอง skill ที่เหลือไฟกับน้ำแข็งหมดเลย
พี่กลับไปบิวอันนี้ก่อนได้ปะ
อืม
กลับไปเปิดของก่อนได้ปะ
เอาดิพี่
กลับไปได้เลยใช่ไหม
เปิดประตูเอาอ่ะพี่
เออ เออเอ้ยเอ้ยเย็นหลังก่อนนะใกล้ละใกล้ละ ใกล้ได้ต่อยละ ย่อยของทองเลย คัมภีร์เปิด ไหนวะ เออ ซื้อได้
It is good to see you.
อืม
Finn makes fun of my collection, but I think it's
โอเคกู เสร็จละ
พร้อมแล้วก็เข้าไปซัดหน้ามัน
charming.
หนีโดนมันซัดหน้า
หนึ่ง สอง
อ๋อไอ้ของที่นี่เออของดีนะ
โอ้อ๋ออ๋อกูเปิดทำไมเนี่ย เพิ่มอัตราเซนสตันชาร์จโล่ ดีกว่า เลเวล16
Stay safe, if you can.
อันนี้ขาย นี่เก็บไว้ก่อน เก็บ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  อันนี้ย่อย
กูเองกูรับเอง
ย่อย
กูรู้ว่ามึงโดนน่าจะตายแต่กูรับไม่ได้
It is good.
มันกำลังติดเถาวัลย์เลยอ่ะ
Sorry.
ของไม้นี้ต้องขายอย่างเดียว
Never had any luck. Go make a legend or two.
It is good to see you.
อ่าปั้นไอ้ปั้น
Another for my collection.
ไอ้ปั้นไอ้ปั้นไอ้ปั้นไอ้
อื้อ
Thank you.
ปั้นดิเออสวยสวยนะเออ
อื้อ ไอ้กูกิ้งรัวๆดาร์กโซ
It's shadows both.
เดี๋ยวต้องกิ้งรัวๆถึงจะรอดสินะ
<laughs> เออวิธีการหนีมาทะกิ้งรัว
<laughs>
skill passive ลุย
เฮ้ยเหี้ย
ลุยลุยลุย
ๆแต่มัน slow มากเลยอะโดนดอกไม้กูดึงขา
ขอไฟหน่อย
ดีละ
ปิดหู
เอ้ย
มา final boss act แรกใช่ปะเนี่ย เอ้ยเลโกอย่าบอกนะไลท์กูบินอีกแล้วแป๊บหนึ่ง ฮะ อ๋อยังไม่บิน เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน เอ้ยยังไม่เอาเลยยังไม่เอาจริงเลย หนึ่ง สอง เอ้าตายเลยเหรอ
The power we need. Kill him, and you shall have everything I promise.
ทำไรอ่ะ
No noose this time.
ต้องฆ่าไอ้นี่เหรอ
I'll remove your head myself!
เฮ้ย โอ้ยสู้กับคนว่ะ
Easy.
อี้สิ ดาบน้ำแข็งเหมือนกันครับพี่
You'll pay with your life.
โอ้ยเชี่ย
Bend the knee. First one's eye. No escape.
แรงยังอ่ะ หนึ่งสองสาม
Run, little rabbit.
หนึ่งสองสามแล้วมันก็จะ
I.
จิ้มหนึ่งที เฮ้ยแปลงร่างได้ด้วยเหรอ What the fuck น้ำแข็งเอ้า อุ้ยเฮียหลบไม่ทันนะ ยอดเยี่ยม
Ragnar, to me!
ยอดเยี่ยมเลย
Yes, more.
เอาว่ะตัวนี้ตึง มืออยู่
Don't stop. The beast hungers.
แสดงว่าสแปมธรรมดาไม่ได้ ต้องใช้ B กับ ตีปกติ เพื่อหลบมันนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ วาง หนึ่ง โอ้ย หลบ หลบ เก็บสแต็ก
Noose this time.
โอเคสองอันก็พอ
I'll remove your head myself! We'll see about that.
โอ้โหกูใช้ไปเกิน โอ้ย
Easy prey!
เฟดหมาป่าแม่งโคตรแบบ น่ากลัว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหลบไม่ได้หลบ ไหลบิน
You dare mock me? First one's iron.
แปลงร่างละ อุ้ยอุ้ย ชิบหาย ชิบหายแล้ว โดนแช่แข็ง เฮ้ยแค่ skill นี้มันหลบยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยกูเลือดกูหมดแล้ว วางตรงนี้ได้ปะ โอ้ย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 หยุดกัดกู หลบ skill นี้ไม่ได้สักที
Open the cage! Release the beast! Give me what you promised!
I think not. I expected so much more from you.
แปลง
Too weak.
แปลงมึงจะแปลงร่างอีกแล้วใช่ไหม
Someone who can. Goodbye.
อะไรอ่ะ ยังมีลูกเล่นอะไรอีก โอ้ย
After all I've given you!
โอ้ยมันแปลงเป็นหมาป่าอีกแล้ว ฮะ กูถามจริง มึงยังไม่ตายมึงแปลงร่าง
I smell your blood. And I am
มันต้องแข่งมาสู้กับมันเนี่ยนะ
Your pulse quickens.
อะไรอ่ะ
The eternal
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ชิ หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล กูทำอะไรไม่ได้นอกจากหลบอย่างเดียว มานามานา มานา โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งเยอะมาก ฮะ เฮ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยน่ากลัวสัตว์เลย โอ้ยหลบไม่ได้ หยุดแปลงร่างเป็นหมาป่า หมอปอ โอ้โหเลือดไม่มี ไอ้เชี่ยเข้าไปไม่ได้อ่ะ กูมันสวน โอ้ย พอละพี่ เลือด เอาอีกแล้วอ่ะ โอ้โหไม่ได้ว่ะ เลือดไม่หิวเลยโอ้โอ้ยกูตายกูตายแน่ๆกูตายแน่ๆใจเย็นโหล หิวเลือดดิหิวเลือด หิวเลือด ยังไหวอยู่ กูไม่ไหวลบ skill ไม่ได้ เอ้ยเยอะมันต้องบริหารเลือดโคตรดีอ่ะ เอ้า ไม่ตายเหรอ เอาเชี่ยกูวางจอยไปแล้วอ่ะ นึกว่าตายอ่ะ ไม่ไหวว่ะ แป๊บนึงนะคือมัน กันน้ำแข็งใช่ปะ แป๊บนึงนะ อย่างนั้นก็ต้อง มาได้แค่นี้จริงเหรอวะ ทนไฟ <coughs> นี่ไง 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 สิ่งที่จะช่วยเรา มันก็คือ แหวนต้านทานน้ำแข็ง เออพร้อมกับอะไรวะกูเหลืออะไรให้อัพบ้างเนี่ย ตึงว่ะ ตึงมือปรีอะ
With Killing Palm equipped,
skill up ได้แล้ว
monsters will display these blue indicators when they are. Glacial Cascade is a cold area attack that ends with a powerful spike of ice. Hitting a frozen target with the spike will do a large amount of damage.
อันนี้จะเพิ่ม ค่าใช
Glacial Cascade is a cold area attack that ends with a powerful spike of ice.
้
Hitting a frozen target with the spike will do a large amount of damage.
อึ๊บ อ่ะฮะ อือฮึ เทสดิ ตึงไปอะ หรือมันต้องบริหารเลือดดีกว่านี้แสดงว่าเฟสแรกห้ามเสียเลือดเลย <coughs>
No noose this time.
เอาไม่สู้กับมอนจิกี้หรอ
I'll remove your head myself! We'll see about that. Not yet. First one's I. Silence! Run, little rabbit! Enough! First one's ire! Agnar, to me! I smell your blood, and I am ravenous. Solstice of pain.
Your pulse quickens. The eternal and pure. With bloodlust empowered. Our Ezemir endured. But soon all were devoured. In unending war. Death waited at the door. Then hour by hour,
โอ้ยโอ้ยมึงเยอะเกิน
men fell as summer soured.
โอ้ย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  โอ้โหกูเสียเลือด
I smell your blood, and I am ravenous. Requiem on high. Desolation.
โอ้
I will take out your heart and savor its
ไม่มีเลือดหรอไอ้เหี้ยเฟสนี้มาไวแต่ เลือดกูหายหมด เข้าไปใกล้แล้วก็โดนถลกหนัง เธอโดดไอ้เฟสไอ้นั่นอะ โคตรน่ารำคาญเลยหมาป่าวิ่งเยอะๆ
No noose this time. I'll remove your head myself! We'll see about that. Ogham is mine! Death Knell! First one's ire! Ogham is mine! I cannot.
ลบ ลบ
I know. To me, you'll pay with your life. First one's ire. First stone's frost. First one's ire.
กู panic กดเลือดอีก โอ้แม่งไงไม่มีตัวเก็บ